ค่ะสวัสดีนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออนันตาบังเกิดสมบัติค่ะ ชื่อเล่นว่าจอยนะคะ วันนี้จะมาแชร์ในเรื่องของ Why I Join ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณผู้แนะนำก่อนนะคะ ขอขอบคุณน้องเจนนะคะ พันนภัสเจริญกุลเมธีนะคะ แล้ว up the line ก็คือพี่แอน นิชา บุษยธรรมพร แล้วก็ขอขอบคุณ up the line สูงขึ้นไปอีกก็คือคุณทิพย์สิตาโชติคีรีวัน พี่แอดพลอยพรมโชติคีรีวัน และที่ลืมที่จะขอบคุณไม่ได้ก็คือ ผู้สร้างและผู้พัฒนามิสเตอร์เอฟบี้และ ผู้ร่วมพัฒนาทุกๆท่านนะคะ อันดับแรกขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นผู้แนะนำเข้ามาแล้วแต่สิ่งที่จอยอยากจะขอบคุณอีกท่านหนึ่งก็คือ คุณแม่ของหนูเองก็คือ คุณอรุณทิพย์บังเกิดสมบัติแม่ผู้ให้ชีวิตหนู แล้วก็สอนให้หนูได้เป็นผู้ขยันแล้วก็ไม่ยอมแพ้ในการทำงาน วันนี้ต้องมาแชร์ในเรื่องของ Why I Join นะคะ ก็จะขอเริ่มต้นว่าทำไมเหตุผลที่เข้ามา Why I Join ในธุรกิจ Oxcash นะคะ ก็เพราะว่าทำธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยมาก็ตามที่ประวัตินะคะ 31 ปี ตอนนั้นก็จะใช้ฟังนิดนึงว่าทำไมถึงได้ทำเสื้อผ้ามายาวนานขนาดนี้ ก็เริ่มต้นเพราะว่าตอนอายุประมาณ 20 คุณแม่ป่วย ก็เลยตัดสินใจไม่เรียน ก็เลือกที่จะไม่เรียน เลือกที่จะดูแล แม่แล้วก็ครอบครัวมากกว่า ก็เลยหยุดเรียน ตั้งแต่นั้นก็เริ่มธุรกิจมาโดยคุณแม่ก็เป็นผู้เริ่มมาค่ะ เราก็เรียนรู้การทำงานจากคุณแม่มาว่าต้องขยันนะ ดูคุณแม่เป็นตัวอย่างเลย คือคุณแม่ขยันมาก แล้วคุณแม่ก็เป็นคนดีสอนให้เราเนี่ยเป็นเด็กดีทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็รักษาสัจจะ เนื่องด้วยเราเป็นลูกคนจีนเขาก็จะต้องสอนให้เราอะทั้งขยันและอดทน นับตั้งแต่ที่เราต้องดูแลครอบครัวเพราะแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ ถามว่า ก็ดูตัวอย่างจากคุณแม่ด้วยขณะคุณแม่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณแม่ก็อยู่แล้วก็สู้มาจน อยู่มาจนถึง 21 ปีนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อปี 2563 ถามว่าวันนี้ ที่เราเก่งเราขยันแล้วเราก็ยังอยู่มาจุดนี้ได้ก็ต้องเพราะเราก๊อปปี้แม่เรา วันนี้ Why I Join ของจอยจอยก็เลยอยากจะบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจกับ Oxcash ก็เพราะว่าอยากพักทำไมมันถึงพักได้ ก็เพราะว่าสิ่งที่จอยได้เห็นหลังจากที่เข้ามาใน Oxcash แล้วนะคะ ก็ต้องแชร์ตรงๆนะเพราะว่าธุรกิจของจอยอะมันเยอะหลายอย่าง แต่มันก็ยังมีเวลาพักผ่อนนะคะ แต่ว่าเริ่มพักผ่อนน้อยตอนที่มาเปิดล่าสุดก็คือร้านโดนัท ร้านโดนัทเนี่ยลงทุนไปเบ็ดเสร็จรวมกับค่าเช่าตึกการลงทุนซื้อแฟรนไชส์มิสเตอร์โดลงทุนซื้อแฟรนไชส์โดนัทก็คือแล้วก็ซื้อแฟรนไชส์น้ำเขาควบคู่มาด้วยก็ลงทุนไปก็ไม่ต่ำกว่า 500,000 หลังจากนั้นก็ตั้งใจทำมากเลยแต่ตอนนั้นรู้จัก Oxcash แล้วนะคะแต่ก็ด้วยครอบครัวมีความเชื่อว่า ธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยแหละมั่นคงตัวเราเราก็ไม่อยากที่จะขัดกับอุดมการณ์ของครอบครัวก็คือพี่น้องเนาะเราก็เลยตัดสินใจลงทุนสรุปแล้วเหนื่อยมากเลยแล้วที่สำคัญผลกำไรที่ได้มาจนตอนนี้เปิดมาเกือบประมาณ4 เดือนนิดหน่อยก็ยังไม่ได้ทุนคืนนะคะกำไร ก็ไปอยู่กับค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือจ้างพนักงานเยอะค่าเช่าตึกก็เดือนละ 30,000 ทำงานเยอะขึ้นนอนน้อยลง แต่ไม่ได้ให้ค่าแรงตัวเองเลยผิดกันกับ แพลตฟอร์ม Oxcash คือจอยต้องบอกว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีในการพูดนะคะแต่ว่าการสร้างทีมงานและสร้างสายงานมันสามารถมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าตลอด 24 ชั่วโมง มีเงินเข้ามาในกระเป๋าของจอยโดยที่จอยไม่ได้ทำงานแต่หลังจากนั้นจอยก็มีความรู้สึกว่าจอยก็ต้องอยากตอบแทน upline ของจอยก็คือน้องเจนนะคะเพราะน้องอะอยู่เบื้องหลังการทำงานในการแปลภาษาหรือช่วยทีมงานด้านหลังเยอะมากเลยเราก็อยากที่จะขอบคุณน้องเราก็เลย ตัดสินใจไปชวนเพื่อนคนหนึ่งหลังจากที่เขา register ลงมาปุ๊บเงินก็เข้ากระเป๋าเราภายใน3 วินาทีจริงๆตอนนั้นจอยก็ได้มาถามว่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนซึ่งเพื่อนเขาก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองเพราะเขาก็ทำงานที่ไม่ได้พักเหมือนกัน พักผ่อนน้อยเหมือนกัน จอยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเงินมันก็เข้ากระเป๋าเราได้ตลอดเวลาทั้งที่เราก็ไม่เหนื่อยแต่เราอะจะต้องเรียนรู้จอยก็ต้องขอบคุณห้องข่าวในตอนเช้าแล้วก็พี่ๆทุกคนที่ให้ความรู้ในการทำงานไม่ว่าจะเป็น8 step ในการทำงานซึ่งถ้าเราไปทำแล้วมันใช้ได้จริงประสบความสำเร็จได้จริง จอยจะบอกว่าไงดีที่สาเหตุที่ว่าจอยก็คือจอยอยากพักเนาะใช่จอยนอนน้อยมากเลยตั้งแต่เปิดร้านโดนัทประมาณ4 ชั่วโมงเองไม่ได้พักเลยทุกเวลาสมองจะต้องคิดว่าเราจะต้องหาเงินเท่าไหร่เพื่อจะมาสร้างกำไรตรงนี้เพื่อจ่ายค่าเช่าค่าพนักงานทุกๆอย่างได้โดยที่เราไม่ได้ค่าแรงตัวเองเลยทำงานหนักมากเลยผิดกันจอยมองในภาพตรงข้ามนะคะถ้าจอยเอาเวลาทั้งหมดอะมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองมาทำ8 step ที่ พี่ โค้ชทุกท่านได้มาแชร์แล้วก็ ให้ความรู้จอยก็จะประสบความสำเร็จแล้วเงินก็จะเข้ารัวๆเหมือนกันเพราะว่า คือถ้าเราเหนื่อยเราน่าจะยอมที่จะเหนื่อยในที่ที่ เราสามารถจบได้เพราะการที่จอยไปลงทุนแต่ละอย่างมันไม่จบนะคะทุกเดือนจอยมีค่าเช่า 30,000 ค่าพนักงานอีกคนละ 15,000 จอยมีพนักงาน4 คน จอยหมดไปกับค่าใช้จ่ายรายเดือนพวกนี้ทั้งหมดผิดกันกับจอยเอาเวลามาเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองแล้วมันจบจอยก็ให้โอกาสกับคนอื่นได้ที่จะสร้าง ที่จะสามารถสร้างอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่มันสามารถจ่ายแล้วจบรอบเดียวธุรกิจ Oxcash จอยเนี่ย สมัครเข้าไปลงทุนไปแค่ครั้งเดียวนะคะตอนนั้นจอยจำได้ว่าจอยลงทุนไปประมาณ 4,000 บาท 4,000 บาทกับเงินที่จอยลงทุนล่าสุดร้านโดนัทไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทมันผิดกันลิบลับเลยและ 500,000 บาทมันจ่ายไม่จบ ตรงที่จอยยังต้องมีค่าพนักงานค่าใช้จ่ายค่าวัตถุดิบทุกอย่างจอยก็เลยมานั่งคิดแล้วจอยก็คิดแล้วว่าวันนี้เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้ไปถ่ายทอดในสิ่งที่เราคิดว่าเราถ่ายทอดได้เราก็จะให้กับ พี่ๆน้องๆใน Oxcash ให้เขาได้มีความฝันเหมือนเราเพราะเราอยากพักเราอยากที่จะว่าเราไม่ต้องตื่นเช้าขนาดที่ว่าตี 4ทุกวันแล้วได้นอนประมาณ เที่ยงคืน กว่าเราจะทำอะไรเสร็จทุกอย่างเราก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าเราจะวางแผนในวันพรุ่งนี้ต่อไปยังไง แล้วธุรกิจ Oxcash เนี่ยที่จอยชอบก็คือให้ ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของอาชีพในโลกอนาคตถ้าทุกคนได้รู้แล้วนะคะว่าตอนนี้การแข่งขันในเรื่องของการค้าขายสูงมากแต่โลกในยุคปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยนไปสู่อาชีพในโลกอนาคตซึ่งเป็นเงินในอากาศเหมือนที่พี่ทุกท่านได้บอกเพราะว่าเงินในอากาศเนี่ยคือเราไม่สามารถจับต้องได้แต่เราสามารถรวยได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืนแต่ทุกๆคนก็มีเทคนิคของตัวเองดังนั้นการที่เราจะมีเทคนิคเป็นของตัวเองดังนั้นเราต้องเข้ามาเรียนรู้เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราเหมาะสมกับสไตล์การทำงานของโค้ชท่านไหนเพราะโค้ชแต่ละท่านเวลามาแชร์เขาก็จะมีสไตล์การทำงานที่ไม่เหมือนกันดังนั้นทุกๆเช้าแล้วทุกๆช่วงหัวค่ำประมาณ 1 ทุ่มถ้าเราได้มีเวลาเราควรเข้ามาฟังเราก็เรียนรู้แล้วก็เอาประสบการณ์ของ โค้ชทุกท่านที่ได้มาแชร์ในห้องประชุมมาค่ะเพราะมันสามารถเอาไปพัฒนาได้ จอยจะบอกอะไรต่อ <laughs> คือถ้าวันนี้จอยอยากแชร์จอยก็อยากแชร์ตรงนี้แหละเหตุผลที่จอยเข้ามาในธุรกิจ Oxcash ก็คือลงทุนรอบเดียวแล้วก็จบ แล้วเราขยันเราทำงานคนเดียวเราก็ไม่ต้องพึ่งพนักงานอ๋อปัญหาอย่างหนึ่งที่จอยเจอก็คือพนักงานจอยงอแงคือเขาอยากได้อะไรจอยก็ต้องตามใจเขาพอวันหนึ่งที่จอยเรียกร้องอะไรสิ่งที่จอยขอคือซึ่งไม่ได้เยอะเลยนะคะคือเรื่องของเวลาการทำงานแล้วจอยก็จ่ายเพิ่มแต่เขาบอกเขาไม่สะดวกที่เวลานี้เขาสะดวกเวลาเดิมที่เขาทำงานดังนั้นพอจอยไม่ตามใจเขาเขาก็เลยลาออกโดยที่ ต้องบอกไงดีอะ โดยที่ไม่บอกจอยล่วงหน้าแต่ข้อเสียของจอยที่ตอนนี้จอยได้เรียนรู้ก็คือจอยเป็นเจ้านายที่ใจดีจอยให้เบิกเงินล่วงหน้าดังนั้นจอยก็เลยต้องสูญเงินในเงินที่เขาเบิกล่วงหน้าไปจอยก็เลยมีความรู้สึกว่าจอยรู้สึกเบื่อกับการทำงานที่จอยจะต้องอาศัยพนักงานถ้าวันหนึ่งเขาลาออก จอยก็ไม่สามารถที่จะไปนั่งตีแป้งโดนัทไปนั่งทำอะไรได้เพราะจอยไม่ได้มีธุรกิจอย่างเดียวถามว่าวันนี้ทำไมจอย Why I Join กับธุรกิจ Oxcash ทั้งที่จอยก็มีอพาร์ตเมนต์ที่คุณแม่ก็ให้ไว้กับเราพี่น้องทุกคนเนาะ ก็เพราะว่าจอยมีความรู้สึกว่าตั้งแต่โตมาจอยถูกฝึกมาว่าจอยต้องทำงานจอยก็ชินกับการที่จอยต้องทำงานถึงจอยจะมีเงินในทุกๆเดือนใช้แบบประหยัดจอยไม่ต้องทำแต่จอยก็คิดมีความรู้สึกว่าคือคนเรามันต้องใช้ชีวิตในเรื่องของ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มอะค่ะเพราะเราเติบโตเราถูกฝึกสอนมาให้ต้องทำงานเราก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานและการที่เราทำงานเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆจอยก็เลยมีความรู้สึกว่ายังไงจอยก็ทำงานแต่จอยอยากมีเวลาที่แบบอาจจะวันนึงทำงานประมาณนี้หรือวันนี้เราไม่ต้องทำเราไปใช้ชีวิตไปทำบุญไปเที่ยวพักผ่อนเราก็ยังมีรายได้เข้ากระเป๋าจอยก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่จอยตัดสินใจมา Why I Join กับธุรกิจ Oxcash เพราะจอยอยากเกษียณได้เพราะทุกวันนี้จอยเกษียณไม่ได้เลยจอยไม่เปิดร้านจอยก็ไม่มีรายได้ จอยก็จะต้องจ่ายค่าพนักงานควักเงินเก็บของตัวเอง ควักเงินสายป่านที่ตัวเองสร้างไว้ซึ่งมันไม่จบไงวันนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าถ้าทุกๆคนยังไม่เห็นโอกาสใน Oxcash จอยอยากบอกว่าให้เห็นเถอะค่ะเพราะว่าจอยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานมา31 ปีแทบจะไม่ได้มีวันหยุดเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำงานบางทีแม่บอกให้หยุดเราก็ไม่หยุดเพราะเรารู้สึกว่าเราได้มาเจอลูกค้าเราได้คุยเราชอบเราสนุก แล้วเวลาเรามีความเครียดหรือไม่สบายใจเรามาอยู่ร้านเรามาขายของเรามีความสุขแต่วันนี้เรารู้สึกว่าอายุเรา51แล้วเราอยากพักจริงแล้วเราอยากมาทำธุรกิจแบบที่เป็นโลกอนาคตได้พัฒนาตัวเองได้ให้ความรู้แล้วเราก็อยากสร้างไว้ให้ลูกเราด้วยเพราะเราก็มีลูก2 คนเนาะถ้าเราได้มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วเราทำได้เราก็แบ่งปันให้กับลูกลูกเราก็จะมีอาชีพที่ไม่ต้องเหนื่อยแบบเราวันนี้ยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกๆคนแล้วก็โค้ชทุกๆท่านที่ให้ความรู้แล้วก็มาช่วยแบ่งปันทำให้เราเห็นโอกาสในอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่เราสามารถเกษียณได้โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก